สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
พบกับรายการ Thailand Report คนไทยต่างแดนนะครับผมดำริศวิริยกุลครับ
ค่ะดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
ครับวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะจำน้องคงจำน้องออฟได้นะครับ
ค่ะ
เคยมาเป็นพิธีกรรายการหลายครั้งแล้วนะครับ
ใช่นะคะเริ่มกันที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะคุณผู้ชมนะคะที่นิวซีแลนด์เองค่ะคุณเก๋กนกพรเฟเซอร์ค่ะก็มีการรายงานภาพการจัดงานวันวิสาขบูชานะคะที่วัดยานประทีปเมืองโอ๊คแลนด์นี่แหละค่ะมาให้เราได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีขึ้นถึง4วัน
ครับ
นะคะมีการจัด4วันติดต่อกันเลยค่ะมีพุทธศาสนิกชนชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะไปร่วมงานในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะสำหรับการทำบุญในครั้งนี้นะคะก็มีการถวายภัตตาหารพระภิกษุค่ะรวมปฏิบัติธรรมนะคะถือศีลภาวนานะคะแล้วก็มีการเวียนเทียนค่ะตามประเพณีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองด้วยนะคะแน่นอนว่าใครที่ไปร่วมนะคะงานบุญในครั้งนี้ทุกคนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็อิ่มบุญกันตามๆกันเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณเก๋นะครับที่รายงานมานะครับ
ค่ะ
สาระที่2ก็ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณการเหมสมิตินะครับทีมงานของรายการก็พาไปชมพิพิธภัณฑ์อากาศยานและก็ยานอวกาศนะครับที่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับซึ่งเป็นการแสดงวิวัฒนาการเกี่ยวกับการบินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ มีการจำลองเครื่องบินรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่1และครั้งที่2นะครับรวมทั้งเสื้อผ้าเครื่องแบบนะครับ เครื่องแต่งกายของนักบินรบในยุคต่างๆให้ชมด้วยไปติดตามชมครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและช่วงนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นตัวแทนจาก Thai Women's Organization ครับคือดร.นริสาเชื้อวิดุลอนะครับและก็คุณอดิศักดิ์เพชรสงฆ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับเรามีหนังสือดีๆนะครับจะมาแนะนำนะครับซึ่งทำออกมาเป็น edition ที่ 2 แล้วก็คือหนังสืออะไรครับ
อยู่ยังไงในอังกฤษครับ
ครับ
เป็นหนังสือที่จะช่วยให้ผู้ที่อยู่ในอังกฤษอยู่ในยุโรปหรือเรียกได้ว่าผู้ที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยครับได้ความรู้รอบด้านเกี่ยวกับการอยู่ในต่างประเทศ
ครับ
โดยเฉพาะประเทศอังกฤษเนี่ยฮะตั้งแต่
อืม ครับ
ท่านเริ่มเดินทางเข้ามาในประเทศนี้
ครับ
ท่านจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง การหาบ้านอย่างไร
อือฮึ
ถ้าท่านประสบปัญหาท่านจะไปหาความช่วยเหลือได้ที่ไหน
อยากจะหาซื้อหรือว่าอยากจะได้ครอบครองนี้ต้องทำอย่างไรครับ
ถ้าอยู่ที่อังกฤษนะคะแล้วแวะมาลอนดอนก็ไปที่
ครับ ครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ตไทยสมายซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่อยู่ 283 ถึง 287 King Street แถว Hammersmith ค่ะแต่ถ้าอยู่ไกลแล้วอยากจะให้เราส่งไปให้นะคะก็อีเมลมาก็ได้ค่ะที่
อืม ส่งให้ครับ
to@thaismile.com to ที่แปลว่า2 นะคะ
ครับก็เป็นข้อมูลและก็เป็นหนังสือที่มีประโยชน์นะครับยังไงก็ลองติดต่อไปทางThai Women Organization เพื่อหามาอ่านดูนะครับวันนี้ขอบคุณครับกับแขกรับเชิญสองท่านนะครับท่านดร.นริสาเชื้อวิดุลอนะครับแล้วก็คุณอดิศักดิ์เพชรสงฆ์ครับขอบพระคุณครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
คุณแม่ถามว่ามีลูกเวลาสอนอะไรออกไป บางครั้งพูดไม่ทันจบ เพราะว่าลูกเถียงคำไม่ตกฟาก คำถามก็คือจะทำอย่างไร อาตมาก็ขอแนะนำว่าหนึ่งคุณแม่ต้องใจเย็นๆ เวลาที่ลูกเถียง บางครั้งแม่ก็เถียงสวนไป ก็เลยไม่ได้ฟังกันทั้งแม่ทั้งลูก จากนี้เป็นต้นไปถ้าลูกอยากจะพูด คุณแม่อย่าเพิ่งสวนออกไป ลองใจเย็นๆให้ลูกพูดให้จบสิ้นกระแสความดูสิ บางครั้งสิ่งที่ลูกต้องการจะพูด อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณแม่มองข้ามไปก็ได้ ต่างคนต่างรับฟังซึ่งกันและกัน แทนที่จะมานั่งเถียงกันซึ่งฟังไม่รู้เรื่อง ลองเปลี่ยนกันดูว่าให้พูดทีละคน แล้วจากนั้นเมื่อฟังทั้งสองฝ่ายครบแล้วก็มานั่งปรึกษาหารือกันว่าสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรจำกันง่าย ๆ ว่าแทนที่จะเถียงเปลี่ยนมาเป็นผลัดกันพูดแล้วก็ผลัดกันฟัง อย่างนี้จะดีที่สุด
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนำผู้ชมมาอยู่ที่นครโอซาก้าครับประเทศญี่ปุ่นวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้าครับท่านมานพชัยวงศ์ภักดีครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับมีโอกาสมาพูดคุยกับท่านนะครับในบรรยากาศของงานไทยเฟสติวัลครั้งที่
ครับ
10 ครับ
ครับ
ขออนุญาตสอบถามนะครับว่าการจัดงานครั้งนี้มีที่มาที่ไปหรือว่าวัตถุประสงค์อย่างไรครับ
ครับคืองานการจัดงานเทศกาลไทยนะครับที่นครโอซาก้าครั้งนี้เนี่ย
ครับ
เป็นการดำเนินตามนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศและของรัฐบาลนะครับที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 10 แล้วนะครับ ในงานนี้ก็จะมีการออกร้านนะครับมากมายนะครับ
ปีนี้เองเนี่ยเป็นครั้งที่ 10 แล้วนะครับแล้วก็ได้จัดในสถานที่ที่เรียกว่าเป็นใจกลางหรือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของนครโอซาก้าเลยนะครับคือเราจัดกันอยู่ที่บริเวณที่ใดครับท่าน
ครับ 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 ปีนี้เราจัดที่สวนสาธารณะของปราสาทโอซาก้านะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวที่เขตคันไซหรือที่โอซาก้าคงจะเคยมาเที่ยวที่ปราสาทนี้แล้วเราอยู่ข้างๆนี่เองครับ
ที่ผ่านมาครับมีตัวเลขไหมครับผู้เข้าชมงานประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ครับ ปีล่าสุดที่ผ่านมาปีที่แล้วนะครับมีผู้เข้าร่วม 55,000 คนนะครับ
ครับผม
ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเราจัดที่ เอเชียแปซิฟิกเทรดเซ็นเตอร์นะครับซึ่งอยู่ค่อนข้างนอกเมืองในปีนี้เราเข้ามาอยู่ในใจกลางเมืองก็คาดว่าคงจะมี
ครับ
ผู้เข้ามาเที่ยวชมเนี่ยจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ครับผมท่านคาดหวังอย่างไรครับในปีนี้ครับกับผลตอบรับหรือว่ากระแสที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับ ก็หวังว่านะครับกระแสของความนิยมไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารวัฒนธรรมการแสดงนะครับผลไม้กีฬาเช่นมวยไทยซึ่งเรามาจัดเวทีมวยที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆไม่ว่าศิลปิน เพลงป๊อปนะครับจากเมืองไทยก็มานะครับก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้มีชาวญี่ปุ่นในเขตคันไซและโอซาก้าโดยเฉพาะเนี่ยนะครับมีความนิยมชมชอบนะครับ
ครับ ครับ
มากยิ่งขึ้น
ปีนี้นะครับมีผู้ประกอบการนะครับเข้ามาร่วมกับโครงการนี้ประมาณสักกี่รายครับ
ประมาณ70กว่าล้านนะครับปีนี้
โอ้ครับผม
นะครับ
คือค่อนข้างเยอะมากขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมครับท่าน
ถือว่าเยอะนะครับเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่า มีความมั่นใจนะครับว่าพื้นที่ที่มาจัดในปีนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นที่นิยมของชาวโอซาก้า
ครับผมครับแล้วนอกจากนี้ในปีนี้เองเนี่ยนอกจากที่สถานกงสุลใหญ่นะครับจะจัดด้วยตนเองแล้วเนี่ยยังร่วมกับ
ครับ ครับ
partner ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายใดบ้างครับท่านครับ
คือเราเนี่ยจัดเนี่ยการจัดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่สถานกงสุลใหญ่เนี่ย จะเป็นผู้จัดแต่ผู้เดียวนะครับเราต้องอาศัยความร่วมมือนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ได้รับอย่างดียิ่งนะครับจาก หน่วยงานราชการและวิสาหกิจต่างๆของไทยและภาคเอกชนไทย
ครับ
ดังต่อไปนี้นะครับ
ครับ
สำนักงานส่งเสริมการส่งออกโอซาก้านะครับ
ครับ
สำนักงานททท.โอซาก้านะครับการบินไทยนะครับ
ครับ
BOI
ครับ
นะครับธนาคารกรุงเทพจำกัดก็มานะครับซึ่งแต่ละออฟฟิศเนี่ยก็ได้มาช่วยกันออกบูธนะครับแล้วก็ให้
ครับ
บริวารให้รางวัลนะครับที่จะมาจับฉลากกันในตอนเย็นของแต่ทุกวันเนี่ยนะครับ
ครับผม
มีทั้งตั๋วเครื่องบินนะครับรางวัลที่เป็นของขวัญ มี และยังมีบัตรรับประทานอาหารบัตรพักโรงแรมซึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ได้รับจาก partner ที่เป็นบริษัทและโรงแรมญี่ปุ่นที่อยู่ในโอซาก้าและเขตใกล้เคียงนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ท่านฝากไปถึงคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในญี่ปุ่นเองนะครับหรือว่าอยู่ในประเทศใกล้เคียงหรือว่าแม้แต่จะมาเมืองไทยก็ได้นะครับอยากให้ฝากถึงงานเทศกาลในปีนี้แล้วก็ให้ติดตามในครั้งต่อๆไปด้วยครับท่านครับ
ครับ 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 ก็
เชิญเลยครับ
งานที่เราจัดเนี่ยนะครับทางสถานกงสุลใหญ่นครโอซาก้าเนี่ย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานที่เราจัดเนี่ยจะได้ สนับสนุนสินค้าไทยผลไม้ไทยทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งที่นี่ ในการแสดงของศิลปินก็จะมีซีดีเพลงนะครับต่างๆของเขามาขายอยู่ก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นช่วยสร้างความนิยมไทยให้มากขึ้นแล้วก็ ไม่ใช่เฉพาะเราที่โอซาก้านะครับสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ไทยเนี่ยทั่วโลกก็มีการจัดงานเทศกาลไทยอยู่แล้วในหลายสิบประเทศ นะครับและตามนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็เป็นหัวใจอันหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับที่จะช่วยทั้งผู้ประกอบการไทย ทั้งผู้ผลิตในประเทศด้วยนะครับแล้วก็ผู้บริโภคในญี่ปุ่นนะครับที่จะสามารถให้ได้บริโภคของดี
ครับ
นะครับที่มาจากประเทศไทยโดยตรงครับ
ครับผมวันนี้ต้องบอกเลยนะว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไทยที่ชมรายการทั่วโลกนะครับผ่านทาง TGN นะครับก็มีโอกาสข้างหน้าก็อยากจะให้มาร่วมงานครั้งนี้กัน
ครับ
มากๆนะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแน่นอน
ครับ ทุกปีครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณกับท่านกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้าครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะครับวันนี้เริ่มที่ไหนก่อนครับน้องอ๊อฟ
ค่ะ ค่ะสำหรับปฏิทินต่างแดนของเรานะคะปฏิทินแรกค่ะเริ่มกันที่ประเทศเปรูค่ะทางด้านของคุณกำธรสิทธิโชตินะคะเอกอัครราชทูตณกรุงลิมาได้เข้าพบหารือกับนายเปโดโอเรซีค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมนะคะของเปรูค่ะและนายเดวิดเลโมนะคะประธานด้านพาณิชยสัมพันธ์ของสภาอุตสาหกรรมเปรูค่ะเพื่อที่จะย้ำถึงการส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนค่ะจากการประชุมของคณะกรรมการร่วมไทยเปรูนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะที่กรุงลิมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ครับประเด็นที่2นะครับไปที่ประเทศนอร์เวย์นะครับ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลนะครับและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับและสมาคมไทยในโลกาแลนด์นะครับจัดงานเทศกาลแฟร์ครั้งที่ 1 ที่เมืองสตาวังงะวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับมีการออกร้านอาหารไทยและการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยขอเชิญชาวไทยไปร่วมกันมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวปฏิทินนะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมค่ะที่มีข่าวสารมีเรื่องราวดีๆนะคะหรือเป็นข้อมูลนะคะที่เป็นประโยชน์แล้วก็อยากจะให้ทางรายการของเรานะคะได้มีการบอกต่อๆแบบนี้ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลนะคะมายังอีเมลของเราได้ค่ะส่งเข้ามาได้ที่
ครับ ครับ
thaioversea1@gmail.com ค่ะ
ครับท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะครับและรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV นะครับซึ่งสามารถรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะวันนี้เวลาของรายการของเราหมดลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน